หา นี่มัน คุณลุง คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ให้ผมโทรเรียก119ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คุณลุง ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ล่ะ คุณลุง บ้าเอ้ย นี่แน่ เมื่อตะกี้มันบ้าอะไรกัน ใบหน้าของคุณลุงนั้นเขา ตำรวจ เราต้องรีบหาตำรวจ ตูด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  อะไรกัน โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ ฮะ นี่มันข้อความเตือนภัยภาวะฉุกเฉินนี่นะ เพลง ฮะ ไหนดูสิ อ้าย อ้ายจะช่วยฉันด้วย นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย อ้าวตาลุงคนเมื่อกี้ที่อยู่ชั้นบนของตึกเรานี่นะ อ่าแล้วแม่ล่ะ แม่จะปลอดภัยดีไหม ปกติแม่จะกลับมาประมาณเวลานี้นี่นะ ได้โปรดเถอะพระเจ้า ได้โปรดเถอะ อะไรกัน แม้แต่เบอร์ของแม่ก็โทรติดต่อไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แม้แต่อินเทอร์เน็ตแล้วก็ทุกๆอย่างก็ล่มตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ไหนดูทีวีหน่อยสิ ฉันจะต้องเบาเสียงหน่อย เดี๋ยวพวกข้างนอกได้ยินกันหมด ตอนนี้มีการฆาตกรรมที่รุนแรงเกิดขึ้นต่อเนื่อง ด้วยบุคคลจำนวนหนึ่งที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ทั่วทั้งประเทศ ทางรัฐบาลอ้างว่านี่เป็นการก่อการร้ายโดยไม่เลือกหน้า และตอนนี้กำลังสืบหาต้นตอและผู้ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ถึงอย่างนั้นยังไม่มีข้อมูลพิเศษเพิ่มเติมอะไรไปมากกว่านั้น ใช่แล้ว ผมจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างตึงเครียดมาก การก่อการร้ายงั้นเหรอ กำลังมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเหรอเนี่ย ถ้าเป็นไปได้กรุณาอยู่แต่ในอาคาร ล็อกประตูและหน้าต่างของท่านให้เรียบร้อย และหลีกเลี่ยงการออกมาข้างนอก ตอนนี้เป็นข่าวอัปเดตล่าสุด มีการรายงานว่ามีการสังหารกันเกิดขึ้นในปูซานเหมือนกัน อ๋อ เหตุการณ์ความรุนแรงที่คล้ายกันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะเมืองใหญ่ เช่นเมืองโซล เมืองปูซาน และก็เมืองอินชอนเท่านั้น แต่ว่าเกิดขึ้นในเมืองเล็กๆเช่นเดียวกัน ตอนนี้ทั้งกองกำลังตำรวจและกองกำลังทหารกำลังลงพื้นที่ แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะค่อนข้างยากที่จะควบคุม นี่มันบ้าไปแล้ว มันไม่ใช่เพียงแค่การก่อการร้ายธรรมดาหรือว่าเป็นการก่อให้เกิดความหวาดกลัวต่อฝูงชน อย่าบอกนะว่าจะเป็นอย่างที่ฉันคิดนะ หรือว่านี่มันจะเป็นซอมบี้อย่างนั้นเหรอ นี่ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ทำไมทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วขนาดนี้ จากกรุงโซลไปจนถึงปูซานเพียงแค่วันเดียวเองงั้นเหรอ นี่มันทำไมกัน ต้นเหตุมันคืออะไรกันแน่ ฉันจะมัวมายืนอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้แล้ว มาคิดดูแล้ว คุณลุงที่อยู่ชั้นบนได้ออกไปข้างนอกเมื่อสักครู่ แล้วก็ไม่มีใครอยู่ตรงทางเดินใช่ไหม งั้นอันดับแรก ฉันต้องรีบไปปิดประตูทางเข้าอาคาร ไหนดูซิ เอาละ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คงจะไม่มีใครอยู่ข้างบนหรอกใช่ไหม ช้าๆ เงียบๆด้วย โล่งอก แต่ก็มาคิดดูแล้ว พวกผู้คนที่อยู่ข้างบนน่ะ จะปลอดภัยดีใช่ไหม มันเงียบแปลกๆแฮะ งั้นฉันแค่ไปแอบอยู่ข้างใน แล้วก็รอจนถึงเช้า คงจะมีตำรวจหรือว่าใครสักคนมาช่วยพวกเราแน่ๆใช่แล้วล่ะ เรามาต่อกันที่ข่าวด่วน ตอนนี้สถานการณ์ อ้าว ตอนนี้แม้แต่ทีวีที่ออกอากาศสดก็ล่มอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ฉันนอนไม่หลับเลย แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น มันรู้สึกแปลกๆแฮะ เมื่อวานฉันกะว่าจะฆ่าตัวตาย เพราะเบื่อกับชีวิตที่เหมือนกับตกนรกแบบนี้ ฉันถึงขนาดคิดว่ามันคงจะดีสักกว่าถ้าโลกนี้ล่มสลาย และตอนนี้มันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าตอนนี้ฉันกลับพยายามจะมีชีวิตรอดให้ได้ซะอย่างนั้น หรือว่าบางทีแล้ว ตอนนี้มันคงไม่ต่างกับก่อนหน้านี้หรอก ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้หรือว่าตอนนี้มันก็เป็นเหมือนนรกสำหรับฉันอยู่ดี ไหนดูหน่อยสิ โอ้โหเดินกันเกลื่อนเลย บรรยากาศที่รู้สึกไม่คุ้นเคย กลิ่นของคาวเลือด แค่เพียงบรรยากาศรอบๆเราก็สามารถบอกได้แล้วว่าการออกไปข้างนอกตอนนี้ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆไหนดูซิ มีราเมง4ห่อ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป6ถ้วย แล้วก็มีข้าวสำเร็จรูปกับข้าวสารที่ไม่ได้หุงอีก เพียงพอสำหรับคนหนึ่งคนอยู่ได้2อาทิตย์ แล้วก็มีของทานเล่นอีกนิดหน่อย มีน้ำเปล่าอีก3ขวดอย่างนั้นเหรอ โชคดีที่น้ำประปายังไหลอยู่ เพราะงั้นฉันควรเก็บสะสมน้ำไว้ให้เยอะที่สุด และก็โชคดีที่แก๊สนั้นยังใช้งานได้อยู่ ถ้าตัดสินจากอาหารฉุกเฉินที่ฉันมีอยู่แล้วก็ ฉันว่าฉันอยู่รอดในนี้ได้สักเดือนหนึ่งละมั้ง และในเดือนหนึ่งนั้นคงจะมีใครสักคนหนึ่งมาช่วยเราละมั้งเนาะ แต่ถึงอย่างนั้นฉันหวังว่าแม่จะปลอดภัยอยู่นะ ฉันไม่สามารถติดต่อ119หรือติดต่อใครได้เลย เพราะว่าสัญญาณมือถือมันล่มไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ฉันมาคิดดูแล้ว ถ้าไม่นับห้องว่างที่นี่ ก็มีครอบครัวอยู่5ครอบครัวที่อาศัยอยู่ในตึกนี้ หนึ่งในนั้นก็เป็นคุณลุงที่อยู่ชั้นบนที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว และชั้นที่สูงกว่านั้นก็มีคู่ตายายและก็คุณป้าอาศัยอยู่ ฉันสงสัยว่าพวกเขาจะยังอยู่ไหมนะ แล้วก็เด็กมหาลัยที่อยู่ในห้องชั้นดาดฟ้าอีก นี่เขายังอยู่ใช่ไหม ปกติแล้วเขาชอบพาแฟนมาทุกๆวันอังคารเลย เมื่อวานก็เป็นวันอังคารนี่นา บางทีแล้วเขาอาจยังอยู่ในห้องที่อยู่บนดาดฟ้าก็ได้ มันไม่มีสัญญาณว่ามีใครมีชีวิตอยู่ที่ชั้นบนๆนี่เลย งั้นก็หมายความว่าความหวังสุดท้าย ก็คือเด็กมหาลัยที่อยู่บนดาดฟ้านั่นเอง อย่าบอกฉันนะว่าเขากลายเป็นเหมือนคุณลุงคนนั้นน่ะ ประตูชั้นดาดฟ้า มันเปิดอยู่เหรอ ฉันควรจะตะโกนเรียกเขาไหมนะ ไม่ดีกว่า เผื่อไว้ก่อน นี่มันอะไรกัน ประตูที่อยู่ข้างในก็ถูกเปิดอยู่อย่างนั้นเหรอ โอ้โห เละเทะไปหมดเลย ไม่มีใครอยู่เลยอย่างนั้นเหรอ ฮะ วันที่2ของการแพร่ระบาด วันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของฉันเลย